แอดนนท์มึงอ่ะ เขาขอฮานอยเนี่ย อ่ะหนูขอ 3,000 ท่านนะแม่นะหนูขอ 3,000 คน นะคะใครรอไม่ได้เข้าไปขอแอดมินเราเองเลยหนูขอ 3,000 คนและพร้อมแคปแม่มี2เพจเหรอคะใช่ค่ะมี2เพจเพจที่กำลังไลฟ์สดนี้เป็นเพจใหม่ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์มหารวย888และเพจเก่าเพจหลักเพจที่เปี้ยงป้างคือเจ๊ฟองเบียร์888ซึ่งเพจนั้นโดนปิดกั้นนะคะจิก็เลยอ่ะไม่เป็นไรโดนปิดกั้นเราก็มาไลฟ์เพจใหม่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นเพจหลักนะเป็นเพจแรก เพจนี้เพจจริงนะมีคนกดถูกใจเพจนะคะ858,000 กว่าคน นะคะและ มีผู้ติดตามเพจนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนและมีผู้ติดตามเพจ 1,100,000 คนนะคะอันนี้เพจจริงนะคะเพจจริง และเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้เพจนี้เลย นะคะ เจ๊ฟองเบียร์มหารวย888นะคะคนกดถูกใจเพจ 81,000 คนฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะ ขอปังๆค่ะเจ๊อยากให้ปังมากวันนี้ เมื่อคืนนอยไอ้ลาวมีใครได้ลาวไหมมาตัวรูดฉันฟันเม็ดเดียว63ออก68บางคนบอกว่าเออหนูซื้อ68เพราะว่า63เต็ม แตะ 3,000 capture เลยนะแม่ ใครรอไม่ได้นะคะเข้าไปขอแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะแคป เบื่อมากเลยวางลิงก์บล็อกให้หมด เจ๊แม่แจ้งวันเวลาหน่อยค่ะตอนนี้เวลา 16:55 น.นะคะตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ที่เพจเจ๊ฟองเบียร์มหารวย888แล้วก็ วันนี้วันเสาร์ที่27เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะวันนี้วันเสาร์นะคะที่27เดือนพฤศจิกายนนะคะวันนี้วันเสาร์นะอ่ะ capture ค่ะ ใครแคปแล้วกด7วันนี้มีสิทธิ์เด้งนะ วันนี้มีสิทธิ์เด้ง วันนี้มีสิทธิ์ที่จะต้องเด้งเท่านั้น เม็ดเดียว70ค่ะ ใครแคปแล้วกดเลข7ค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเอาไปดูแนวทางฟรีๆนะคะ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเท่านั้นนะคะได้เฉพาะไลน์นี้นะ7นะคะขอบคุณมากแม่ หนูขอพูดหน่อย มีคนแคปมาให้ดูมีคนเอามาให้ดู บอกว่า หนูจุดธูปแล้วหนูบอกเลยนะแม่ตอนนี้หนูยังไม่มีการได้จุดธูปอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะ และก็ มีหลายแหล่งหลายที่หนูขอพูดได้ไหม มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยแหละเขาแคปมาเขาบอกว่ามี รายการข่าวอยู่ช่องหนึ่งเอาเลขเจ๊ไปออกข่าวแต่เอาเลขปลอมไปออกไม่ใช่เลขที่หนูทำนะคะไปออกแล้วก็ ช่องข่าวช่องนี้เขาได้เอาเลขธูปเจ๊ไปบอกว่าเจ๊จุดธูปแล้วนะคะไปออกสื่อออกข่าวนะคะแม่หนูยังไม่ได้จุดสักแท่งเลย นะคะหนูยังไม่ได้จุดสักแท่งเลยนะคะ นี่เรื่องจริงหนูยังไม่ได้จุดสักแท่งเดียวเลย นะคะยังไม่ได้จุดสักแท่งเลยแม่ หนูก็ไม่เข้าใจว่า ช่องข่าวเขาเอาข่าวไปออกแบบที่ไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลย ให้ทุกคนเสพสื่อข่าว ให้อย่างชัดเจนและรัฐบาลเนี่ยหนูบอกเลยนะหนูก็แจ้งแล้วว่าใบไหนใบปลอมแต่นักช่องข่าวก็ยังจะไปเอาออกว่าหนูเป็นคนให้เลขนี้นะคะ หนูเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามหนูจริงๆจะต้องรู้ว่าเลขไหนคือเลขจริงและหนูก็ไม่ได้มีการจุดธูปจุดอะไรใดๆทั้งสิ้นณตอนนี้แต่ข่าวเอาไปลงแล้วว่าหนูจุดธูปหนูก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาข่าวไปลงทำไมเขาไม่ดูข้อมูลที่แท้จริงที่ถูกต้องเอาไปลงเอาไปออกจะเอาข่าวหนูไปออกหนูไม่ว่าแม่หนูดีใจด้วยซ้ำแต่หนูรบกวนนิดหนึ่งเอาข่าวเอาข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ที่ถูกต้องเอาไปลงด้วย เอาเลขที่หนูไม่ได้รู้เรื่องเลยเอาเลขใบปลอมไปลงแล้วก็ เอาธูปหนูไปลงบอกว่าหนูจุดธูปแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปเอาธูปที่ไหนมาหรือว่าเขาจุดเองหรือเปล่า หนูว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วก็จะได้เห็นแล้ว หนูก็งงนะ ถ้าจุดก็ต้องลงเห็นกลุ่มก่อนค่ะถูกต้องที่สุด ถ้าหนูจุดหนูจะต้องลงในกลุ่มก่อนเท่านั้นแต่หนูไม่เข้าใจว่าข่าวเขาเอาไปลงว่าหนูจุดหนูไปจุดเมื่อไหร่ ใช่ไหม งงเหมือนกัน ใช่ไหมแม่ข่าวเขาเอาไปลงแล้วบอกเจ๊ฟองเบียร์จุดธูปหนูก็งง มีใครเห็นข่าวไหมอ่ะ มีใครเห็นข่าวไหม แล้วเอาใบปลอมไปลงด้วยนะ โอ้แล้วเอาไปลงเอาข่าวปลอมไปลงด้วยนะ เจ้ามือป่วนค่ะหนูก็งง ใช่ค่ะข่าวออกว่าจุด เลยงงใช่ตอนนี้หนูโดนด่าเยอะมากในกลุ่มด่าหนูแหลกเลยบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์จุดธูปแล้วทำไมไม่ลงให้ในกลุ่มข่าวเอาไปลงแล้วว่าเจ๊จุดหนูก็บอกแล้วว่าหนูยังไม่ได้จุด หนูโดนด่าเลย หาว่าหนูจุดแล้วหนูไม่ลงให้สมาชิกในกลุ่มไม่ลงให้ลูกกลุ่มไม่ลงให้ลูกเพจแต่ข่าวเอาไปออกแล้วว่าเจ๊จุดหนูก็ยังงงเลยหนูโดนด่ามากเลยตอนนี้หนูโดนด่ามากเลยคนก็มาด่าหนูเอ้าเลขไหนเลขจริงเลขไหนเลขปลอม สรุปมันยังไงการข่าวเอาไปออกเจ๊ฟองเบียร์ฟัน7หนูยังไม่ได้ฟัน7เลยนะวันนี้หนูฟันที่4นะคะรัฐบาล คนก็มาด่าหนูเต็มเลยหาว่าหนูหลายเลขอีกแล้วเจ้าค่ะ หาว่าหนูให้เลขเยอะให้เลขสรุปใบไหน นะคะ หนูก็อยากจะรบกวนหน่อยว่าเวลาเอาออกข่าวหรืออะไรไปลงเนี่ยเอาข้อมูลที่แท้จริงนิดหนึ่ง นะคะ หนูให้4นะงวดนี้รัฐบาลหนูไม่ได้ให้7แต่ข่าวเอาไปลงว่าหนูให้7คนก็มาด่าหนูบอกว่าอีนี่ให้เลขอะไรกันแน่ว่าสรุปเยอะแยะไปหมดเลยกูจะซื้อเลขไหนดีอ่ะ จริงๆแล้วใครได้เข้ากลุ่มก็นั่งรอสวยๆในกลุ่มเลยค่ะใช่ ในกลุ่มคือชัวร์แต่ต้องเข้ากลุ่มจริงนะอย่าไปเข้ากลุ่มปลอมนะคะ ตอนนี้หนูโดนด่ามาคน inbox มาด่าเต็มเลยบอกว่าอีเจ๊ฟองเบียร์ให้เลขเยอะแยะมากมายมันจะไม่เข้าได้ยังไง ในข่าวเอาไปลงบอกว่าอีเจ๊ฟองเบียร์ฟัน7แต่อีตัวจริงเนี่ยฟัน4สรุปใครผิด สรุปใครไอ้นี่ไอ้นี่เยอะแยะมากมายเลยแม่จ๋า เสพข่าวเดี๋ยวนี้ก็ต้องเสพให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ ฟาดข่าวบอกเจ๊ฟองเบียร์ให้ธูปแล้ว <laughs> ไม่มีไม่ได้จุดสักแท่งเลยจ้ะแม่ ยังไม่ได้จุดสักแท่งเลยค่ะ ยังไม่ได้ซื้อไฟแช็กเลยค่ะ อ่ะ โอ้ยอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ว่ากันนะคะใครอยากเข้ากลุ่มถ้าอยากเข้ากลุ่มให้ add ไลน์ ไปเช็คก่อนเลยไปว่าตัวเองอยู่กลุ่มจริงกลุ่มปลอม นี่อันนี้ลายนี้เลยมันไม่ชัดอีก คำนวณเวอร์วัง นะคะเวอร์วังไหม สูตรพลังเวอร์วัง เดี๋ยวให้ add ไลน์ก่อน ไลน์เข้ากลุ่มหนูจะต้องเป็นไลน์นี้เท่านั้นแม่ใส่ at นำหน้า @b1188 นะคะใส่ at เข้าไปด้วย @b1188 นะเข้ากลุ่ม add ไลน์ไลน์นี้ไลน์เดียวลองไปเช็คดู นะคะหนูยังไม่ได้เปิดออเดอร์ค่ะหนูเปิดออเดอร์ประมาณ 6:30 นนะคะวันนี้ นะคะใส่ at นำหน้า @b1